ผู้บรรยายพร้อมครับ คณะกรรมการจุดไฟพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะครับ แสบพลังและคุณบรรยาย โอ้ยออก มาแล้
ออกมาแล้วออกมาเหมือนเหยี่ยวพิจารณาลงตีปีกพับพับพับต่างคนต่างใจต่างคนต่างอันต่างคนต่างวัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีและบนและบีและที่ขึ้นมาทางรองน้ำแดงไม่ยอมไม่ยอมไม่ตรงไม่แต่เริ่มจะสั่นไปไปต่างคนต่างใจต่างคนต่างอันต่างคนต่างวัดบนบีขยี้ขึ้นมาแล้วเว้ย
ว เอาแล้วมันไม่ขยี้ขึ้นมาแล้วเว้ยหงเหิรฟ้าหงเหิรฟ้ากับเทพศักดิ์สิทธิ์หงเหิรฟ้าเทพประตูทองกับเทพศักดิ์สิทธิ์ที่5 21มาแล้วตอนนี้ว่ายังไงเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์ช้างไพลินเกิดน้อยจังหวัดพิจิตรเป็นผู้สั่งอาแล้วตอนนี้สับกันมาสับกันมาว่ายังไงในลูกน้ำแดงลูกน้ำแดงคือหงเหิรฟ้าลูกน้ำแดงคือเทพศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้โจยยาสาวลึกโจยยาสาวลึกมาแล้ว
เอาละเว้ยชาตินักสู้ขอสู้เพื่อศักดิ์ศรีเรือดีเรือดังในหัวของพระพ่อหนีลูกเดียวเสียหัวเจียงกำลังใจล้นในพายุเสียงละโหละเข้าในแม่น้ำสู้ด้วยกายเจอทนสู้ไว้ตายตายเอาจริงละเว้ย
เอาในลงน้ำแดงในหงเหินฟ้าเทพประตูตรงมันจะกับลงน้ำน้ำเงินในเทพศักดิ์สิทธิ์โอ้โหต่างคนต่างสามต่างคนต่างอันต่างคนต่างวัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีต่างคนต่างและจีเข้าไป
เอาละเทพศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้เทพศักดิ์สิทธิ์หนีเทพศักดิ์สิทธิ์
หนี
เทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์
หนี หนี หนี
ขวาเข้าเส้นชัย เอาละครับ เอาละครับแล้วครับมีคนตกน้ำครับ
ในท้ายตกน้ำหรือเปล่าครับ
อ้าว
ป่าเรือช่วย ไม่มี ไหน ช่วยกันหน่อยตกแต่รถแล้ว
ครับ
โอ
เรือเร็วขอ้ให้เร็วจริงๆนะครับ
ท้ายเทพอะไร เอาหงกันฟ้า
เฮ็ดจังไดมันก็ตก
ผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างเรือหงส์เหินฟ้าเทพปทุมทองลู่น้ำแดง กับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ลู่น้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขันลู่น้ำน้ำเงิน เทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
เทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ
ขอ นำเรียนให้เรือ ชิงที่3นะครับคู่ชิงที่3เชิญนะครับ เทพนารายณ์ ลูกน้ำแดง กับเทพบัลลังก์ทอง นะครับลูกน้ำน้ำเงิน เชิญนะครับ เที่ยวเดียวเนาะ ชิงที่3นะครับ